ไม่ดี เราเรียกมาสั่งสอนโดยเฉพาะเฉพาะก็มีบางทีเรียกประชุมกันลับๆเรียกว่าสภาหนู ก็ยังมี แล้วพูดตรงตรงๆไปตรงมาตามความรู้สึกตามความเข้าใจที่แน่แล้วว่าไม่ผิด ให้ฟัง ก็มีเช่น เวลานี้มาอยู่กับครูบาอาจารย์มันกำลังซ่อนเล็บนะ เล็บมีมันยังไม่กลางเวลานี้มันกำลังซ่อนเล็บเอาไว้ จริตนิสัยความดื้อด้านสันดานไม่ดียังไงมัน เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เหมือนกับเสือซ่อนเล็บนั่นแหละ เวลาออกจากครูบาอาจารย์ไปแล้วมันจะกางเล็บมันเต็มเพ่งนะคอยดูนะ อยู่นี้เราก็พอทราบได้แล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วออกจากท่านไปแล้วมันก็เป็นจริงๆไม่ผิด เป็นพญาราชสีห์ไปได้ มันผิดเหรือ นี่มันเป็นบทเรียนอันสำคัญ รู้มากแล้วไม่ได้หน้าได้หลังอะไรเลยเด่นด้านได้ บางทีก็ทะเลาะกัน ไม่ทราบทะเลาะหาเหตุผลอะไรมรรคผลนิพพานเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้เพราะการทะเลาะกันหรือ ถ้าผู้มุ่งไปหาอรรถธรรมแล้วมันน่าน่าอายสุนัขหนึ่งนะ มันไม่ใช่น่าอายเพื่อนฝูงอันเดียวกัน มันน่ากระทั่งหมา ไปทะเลาะกันทั้งๆที่ไปสอดแสวงหาธรรมแล้วเอาความทะเลาะกันมาเหยียบย่ำทำลายธรรมโดย เข้าใจว่าตัวดีตัวดีได้ทะเลาะกับคนอื่น ความชนะในเรื่องกิเลสมันดีแล้วเลย ความชนะในเรื่องความเพียรเกี่ยวกับ บำเพ็ญธรรมชนะกิเลสไปโดยลำดับดับนั่นจึงเป็นทาง ดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ถือหลักเกณฑ์นี้เป็นสำคัญ เราพยายามอยู่กับท่านหนักเบาขนาดไหนเราก็พยายาม หวังเทิดทูนท่าน รักษาให้ท่านได้รับความสะดวกสบายไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องท่านเลยเราพยายามรักษา ภายนอกกับพระกับเณร มีมากอะไรเราคอยสอดส่องดูแลดุด่าว่ากล่าวอยู่เรื่อยแต่ก็เดชะนะพระมาทะลึ่งผมไม่ได้ผมพูดตรงๆตั้งแต่อยู่กับท่านอาจารย์มั่นก็เหมือนกัน มาทะลึ่งไม่ได้เพราะไม่มีเรื่องอะไรจะมาทะลึ่งเรา เราพูดโดยเหตุโดยผลโดยทำการปฏิบัติเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆไม่มีโลกามิตรใดๆที่จะมาแทรกหัวใจเราได้ทั้งๆที่เรามีกิเลส เรามุ่งต่อธรรมล้วนๆจตุปัจจัยทายทานเกิดขึ้นมามากน้อยท่านมอบภาระให้เราเป็นคนจัดทำแจกจ่ายพระเณรทั้งนั้น ผมไม่เคยจะไปหยิบเอาอะไรอะไรมาเป็นส่วนตัวของผมเพราะผมไม่ต้องการ ต้องการที่จะให้พระเณรเลยรับความสะดวกสบาย ทั่วถึงกันแล้วเราก็ทำเต็มสติกำลังความสามารถของเรา เท่านั้น ไม่มีอะไรเราใช้ผ้าสามผืนมาเป็นประจำ สบงจีวรสังฆาติผ้าน้ำผืนหนึ่งเท่านั้น มันเป็นปกติมันมารู้ตอนที่มาเป็นหัวหน้าหมู่เพื่อนนะที่จีวรไม่ทราบกี่ผืนสบงไม่ทราบกี่สิบกี่ร้อยผืนก็ไม่รู้แหละ เต็มไปหมดเกลื่อนไปหมด เราก็ทำไปเหมือนกับหูหนวกตาบอดไป ให้เราคำนึงถึงครูบาอาจารย์เสมอคำนึงถึงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกท่านเสมอเอามาเป็นแบบเป็นฉบับ กิเลสนั้นมันใกล้ชิดสนิทกับใจเรามากนะเอะอะกิเลสจะขึ้นก่อน กิเลสจะขึ้นก่อนทำไม่ทันแหละสตินั่น สติธรรมปัญญาธรรมไม่ทัน ยังต้องพยายาม ผิดขึ้น พยายามผุดค้นพยายามฝึกฝนทรมานทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์เราต่อสู้กับข้าศึกไม่ทุกข์ได้เหรอเขาต่อยกันบนเวทียังต้องทุกข์ทั้งคนแพ้คนชนะนั่นแหละมันทุกข์ด้วยกัน อย่าเข้าใจว่าคนแพ้จะ ได้รับความทุกข์ความลำบาก คนชนะจะไม่มีทุกข์อะไรเลยทุกข์ด้วยกันดีไม่ดี คนที่ชนะทุกข์เจ็บมากยิ่งกว่าคนแพ้ก็ยังมี ฮะ ฟังแต่ว่าคำมาต่อสู้ไปไหนมันไม่กำลังวังชามันไม่ทัดเทียมกันแล้วมันจะไปต่อสู้กันได้ยังไง กำลังวังชาต้องทัดเทียม กัน ใครก็มั่นใจว่าจะชนะ มันขึ้นต่อสู้กันบนเวทีทีนี้กิเลสมันเกรียงไกรมานานเท่าไหร่ ฝังใจของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ผิดสติปัญญาซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของกิเลสตลอดถึงความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามให้เกรียงไกรจริงๆแล้วมันก็ไม่ทันกับกิเลสเดี๋ยวขึ้นไปยังไม่ถึงไหนเข้าไปทางยังกรมเท่านั้นมันก็นอก ล้มทั้งหงายนอกล้มทั้งหงายล้มทั้งคว่ำล้มไม่เป็นท่า ไปหมดนั่งอยู่ก็ล้มเดินอยู่ก็ล้มยืนอยู่ก็ล้มนอนอยู่ก็ยิ่งล้มไปอีก เพราะความไม่มีสติ เพราะความไม่มีปัญญา เพราะความไม่มีแก่ใจที่จะฝึกฝนทรมานเพราะไม่มีความเด็ดเดี่ยว ในจิตใจกิเลสกลัวได้ที่ไหน กิเลสไม่กลัวความอ่อนแอกิเลสไม่กลัวความไม่จริงไม่จัง แต่กิเลสกลัวความมีความจริงความจังความเข้มแข็งความ เป็นนักต่อสู้ความเป็นผู้มีสติปัญญาผลิตขึ้นทุกวันทุกวัน นี่กิเลสกลัว ในโลกนี้กิเลสไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกลัวแต่ธรรม พระพุทธเจ้าชนะกิเลสได้ด้วยธรรม สาวกอรหัตอรหันต์ทุกๆองค์ท่านชนะกิเลสได้ด้วยธรรม เราแพ้กิเลสได้ ด้วยอะไร เรามาพิจารณา ด้วยความไม่มีธรรม ด้วยความอ่อนแอ นั่นเองไม่ใช่ด้วยธรรม ต้องผลิตขึ้นมาเป็นลูกศิษย์ตถาคต เราไปถอยทำไม ผมอยากพบอยากเห็นอยากได้ยิน ผลแห่งการอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อน อยากได้ยินถึงเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาที่เกิดขึ้นจากการประกอบความภาคเพียร แล้วพร้อมพร้อมเสมอที่จะสั่งสอนหมู่เพื่อนให้เต็มภูมิ เต็มสติกำลังความสามารถของตน เราอยากได้ยินได้ฟัง สมาธิมันแสดงขึ้นแง่ใด เราพร้อมเสมอที่จะแก้หากว่าผิดถูกประการใดเราพร้อมเสมอ ไม่ว่าสมาธิขั้นใดปัญญาขั้นใด เราก็ปฏิบัติมาเต็มกำลังความสามารถของเรา เราเคยได้เล่าถวายครูบาอาจารย์ มาเป็นลำดับลำดาตามความรู้ความเห็นของตนที่เคยเกิดขึ้นมาอย่างใดที่แน่ใจบ้างไม่แน่ใจบ้างกราบเรียนให้ท่านทราบทุกแง่ทุกมุมอันไหนที่มั่นใจแล้วเป็นผลขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วก็กราบเรียนให้ท่าน ทราบ อันไหนที่ยังไม่แน่ใจ หรืออันไหนเป็นความสำคัญว่าแน่ใจแต่มันไม่แน่สำคัญว่าถูกแต่มันไม่ถูกก็เล่าให้ฟังท่านถวายท่าน ท่านเป็นผู้แก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมในสิ่งที่ถูกแล้ว และแก้ไขดัดแปลงในสิ่งที่เห็นว่ายังไม่ถูกไปโดยลำดับลำดา ครูบาอาจารย์ท่านก็ภูมิใจ ได้ยินผลของลูกศิษย์ลูกหาที่ประพฤติปฏิบัติ ได้ผลขึ้นมามากน้อยมาแสดงออกการปฏิบัตินี้เห็นผลไปจากในใจนะ ไม่ใช่จะไปเห็นผลชาติหน้าชาตินู่นชาตินี้ชาติไหน ชั้นโน้นชั้นนี้ชั้นสวรรค์นิพพานที่ไหนเห็นอยู่กับใจนี่ จิตฟุ้งซ่านรำคาญจิตเดือดร้อนวุ่นวายจิตเป็นไฟทั้งกองด้วยอำนาจของ ราคะคินาโทสะคินาโมหคินาไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะจิตก็รู้ จิตเป็นผู้รับทราบจิตเป็นผู้เสวยผลทำไมจิตไม่รู้จิตพยายามปราบปรามกิเลสประเภทเหล่านี้ออกด้วยน้ำคือธรรมดับไฟกิเลสตัณหาราคะเหล่านี้ด้วยน้ำคือธรรม เย็นลงไปโดยลำดับลำดับ ก็รู้ไฟสงบลงไปไฟกิเลสเหล่านี้สงบลงไปใจต้องรู้ใจมีสติใจมีปัญญาไม่รู้ได้เหรอ แล้วต้องรู้ จนกระทั่งมันดับหมดไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นยิ่งรู้ชัด หายสงสัย เอาให้จริงให้จัง อยากได้ยินได้ฟังหมู่เพื่อนเกิด แต่ไม่ได้ยินนี่แต่เราเทศเหมือนกับมาโกหกกันเล่นๆ นี่ได้สอนได้พูดให้ฟังทุกแง่ทุกมุมบางทีก็เล่าเรื่องความเป็นไปให้กับของให้ฟัง การปฏิบัติหนักเบามากน้อยเพียงไรก็เล่าให้ฟังทั้งฝ่ายเหตุเล่าให้ฟังทั้งผล เอาจนหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ในพุงนี่เลย มาแบให้หมู่เพื่อนฟังหมด ก็เพื่อจะให้เป็นกำลังใจ ให้แน่ใจว่ามรรคผลนิพพาน นั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ชาตินี้ชาติโน้นหรืออยู่สถานที่นั่นที่นี่หรืออยู่เวลานั้นการนี้ไปอย่างนั้น หรืออยู่กับหัวใจของผู้ปฏิบัติด้วยความภาคเพียรนี้ นี่ได้เอามาพูดหมดแล้วนี่ เรื่องเหล่านี้ มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนกิเลสมันอยู่ที่ไหนความมืดบอดมันอยู่ที่ไหนความสว่างจ้ามันก็อยู่ที่นั่นแหละเมื่อดับความมืดบอดลงไปแล้วกำจัดความมืด ดำลงไปแล้วความสว่างจ้าเกิดขึ้นมาเหมือนสถานที่นี่ถึงซึ่งเป็นเวลากลางคืนมันมืดเปิดไฟขึ้นมามันก็สว่าง ไฟ แรงเทียนสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสว่างจ้ามากขึ้นเพียงนั้น ไฟเทียนก็มีแสงสว่างขนาดไฟเทียนดังที่เห็นอยู่นี้ ไฟฟ้า ร้อยแรงเทียนพันแรงเทียนเข้าไปมันก็ยิ่งสว่างจ้าไปหมดไง ว่าไง นี่ปัญญาก็เหมือนกัน สติปัญญาล้มลุกคลุกคลาน ได้บ้างเสียบ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลย แล้วได้ไปเรื่อยๆค่อยขยับหน้าขึ้นไปเรื่อยๆค่อยสว่างจางแจ้งไปเรื่อยเรื่องปัญญาก็ดีเรื่องสติก็ค่อยสืบเนื่องติดต่อกันไปโดยลำดับลำดามันก็เท่ากับเหมือนกับ หลอดไฟ ที่มีแรงสูงไปโดยลำดับเป็นแบบแรงเทียนสูงไปโดยลำดับจนกระทั่งสว่างจ้ารอบตัวหมด นี่หมายถึงมหาสติมหาปัญญาเมื่อได้พร้อมมหาสติมหาปัญญาพร้อมกันแล้วเรื่องศรัทธาความเพียรความอุตสาห์พยายามเข้าพร้อมกันหมดเป็นธรรมแท่งเดียว หมุนติ้วไปหมดเลย กิเลสอยู่ตรงไหนเป็นพุ่งพุ่งพุ่งไม่ถอย นี่แบบสู้ตาย เพราะคุณค่าของจิตนี่เห็นแล้วคุณค่าของธรรมที่ปฏิบัติปรากฏผลขึ้นมานี้มีคุณค่าขนาดไหนเห็นแล้วชัดเจนประจักษ์กับใจนี้แล้ว แล้วโทษของกิเลสมีมากน้อยเพียงไรก็คือตัวโทษอยู่โดยดีเป็นข้าศึกศัตรูต่อใจอยู่โดยดีมันก็ยิ่งขยับตัวเข้าไปเอาให้เรียบวุดหมดไม่มีอะไรเหลือภายในใจเลย เมื่อสติปัญญา ขั้นพอตัว ได้ อย่างลงไปแล้วไม่ว่าที่ตรงไหนก็สว่างจ้าไปหมดท่านว่านัตถิปัญญาสมาอาภา อะไรจะสว่างยิ่งกว่าปัญญา และอะไรที่จะมืดยิ่งกว่ากิเลสพาให้จิตใจมืดล่ะ เอาจะเอาอะไรเป็นดับกิเลสที่มันทำให้มืดแปดทิศแปดด้านภายในจิตใจถ้าไม่เอานัตถิปัญญาสมาอาภาเข้าไประงับดับมันเป็นความสว่างจ้าขึ้นมา ด้วย ความสามารถของตน นี่เอาตรงนี้ มรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่ที่ไหน เรื่องความทุกข์ไม่ต้องไปคำนึงมัน อย่าไปคิดเลยว่ามันทุกข์มันยากมันลำบากแต่งั้นไปไม่รอดนะ การประกอบความเพียรเดินจงกรมก็ว่าทุกข์เสียจะนั่งสมาธิก็ว่าทุกข์เสีย จะพยายามบังคับจิตใจก็ เป็นเรื่องฝืนจิตฝืนใจไม่อยากบังคับปล่อยไปตาม ยถากรรมนั้น ว่าเป็นความสะดวกมันสะดวกจริงแต่มันเป็นแบบที่ ถูกเขาลากขึ้นเขียง เหมือนหมูลากขึ้นเขียงกิเลสมันลาก หัวใจเราขึ้นเขียงสับเอาสับเอาเนี่ย จะว่าไง เหมือนหมูนอนนอนคอยเขียงนั่น มันสะดวกอย่างนั้นแล้วเราไม่ใช่เป็นคนที่จะมาคอยขึ้นเขียงให้กิเลสสับ เราตั้งใจจะมาสับยำกิเลสให้แหลกต่างหากนี่ ทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์พระพุทธเจ้าก็ทุกข์มาแล้วศาสดาของเราเคยทุกข์มาแล้วเป็นสักขีพยานให้เห็นชัดเจนแล้วว่าการ ต่อสู้กับกิเลสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องเอาตายสู้เลย สาวกก็เป็นคติมาแล้วจึงว่าพุทธังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วประกาศ เราได้นับถือได้ลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา พิจารณาสิ ธรรมังสรณังคัจฉามิจะมาปรากฏขึ้นได้ก็เพราะ นี่แหละเพราะปฏิปทาข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้าและสาวกนี่เอาให้ถึงเหตุถึงผล น้ำอรรถน้ำธรรมที่ เป็น น้ำอันอัศจรรย์ก็แสดงขึ้นมาได้ก็กลายเป็นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิขึ้นมาให้โลกได้กราบไหว้อย่างสมบูรณ์ อันนี้เอาให้เห็นสิพุทธังสรณังคัจฉามิ ถึงพระพุทธเจ้านั้นเป็นชนิดหนึ่งถึงจิตใจของเราที่เป็นผู้รู้แหลมหลักนักปราชญ์ฉลาดแหลมคมเหนือกิเลสทั้งหลายนี้เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิโดยหลักธรรมชาติเป็น อัตตสมบัติของตัวโดยแท้ ธัมมังสรณังคัจฉามิเห็นประจักษ์อยู่กับจิตของเรานี่ เราถึงธรรมภายในใจของเรานี่สังฆังสรณังคัจฉามิตัวเราเองเป็นสงฆ์เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งธรรม เหล่านี้ถ้ามันเห็นชัดๆนี่ย้อนเข้ามาให้มันถึงตัวนี่พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเมื่อปฏิบัติจริงๆแล้วจะอยู่ที่ไหนถ้าไม่รวมอยู่ที่ใจดวงบริสุทธิ์พุทโธนี้เท่านั้นไม่มีที่รวมไม่มีที่อยู่ ธรรมไม่มีที่สถิต มีเฉพาะจิตเท่านั้นเป็นภาชนะอันเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรม หมุนติ้วเข้ามานี่สิพิจารณาให้ดี อย่าลดละท้อถอย อย่าอืดอาดเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่ายไม่ว่ากิริยาภายนอกกิริยาภายในฝึกหัดให้จริงให้จังทำอะไรก็ตาม อย่าให้เราหลอกแหละแหละเป็นคนหลักลอยจับจับจดจดทำอะไรไม่จริงไม่จัง หาผลประโยชน์ไม่ได้ จากนี้ท่านปัญญาอธิบายหนึ่งเบื้องต้น